Yes
ทารอนบุ๊ก pro player Tekken ระดับโลก
Yes
เป็นไงพี่กินไก่กับผมอร่อยปะ
โทนี่เค เทพ PUBG Mobile จาก Vampire Esport
ถ้าน้องไม่ได้พี่อ่ะน้องก็ไม่ได้กินไก่หรอก
ฝน Life for Fun สตรีมเมอร์ PUBG Mobile เจ้าพ่อคอนเทนต์
ต่อเลยปะล่ะ
พี่บุ๊กพี่ PUBG Mobile มี Tekken แล้วสนใจมาจอยด้วยกันเปล่า
ไม่พลาดอยู่แล้ว PUBG Mobile X Tekken ไปลุยกันเลยปะ
ไปลุย
โห อย่างเท่เลย เดี๋ยวพี่โชว์เทพจริงให้ดู
ฮันแน่พี่บุ๊กทำอะไรอยู่อ่ะ
อืมรถมารับแล้วครับทุกคน
เย้แท็กหน่อยพี่
มาช็อตเมื่อกี้เอาเรื่องเหมือนกันนะครับบุ๊ก
ยอมไม่ได้อยู่แล้ว
ไปต่อกันเลยป่ะพี่
มาอีกเกม
ปะ
บุกตะลุยสมรภูมิไปกับ PUBG Mobile X Tekken กับ main character อย่างจินคาซามะ คาสึยะมิชิมะ และนีน่าวิลเลียม พร้อมรับไอเทมอีกมากมาย
พับจี Mobile มีอัปเดตใหม่ให้เล่นแล้ววันนี้ อย่าลืมชุบพี่นะ ฮะ